โครงการ เก้าต่อสิบ ปฏิบัติบูชา สืบสาน รักษา ต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวัตถุประสงค์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามพระราชปณิธาน ในการสืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงพระราชทานแนวคิดและทฤษฎีอันมีคุณค่า และนับเป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ที่ครอบคลุมกระบวนการพัฒนาด้านต่างๆ ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของพสกนิกรชาวไทย ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีทุกภาคส่วน ในการค้นหาและจัดประกวดหมู่บ้านที่ประสบความสำเร็จจากการน้อมนำแนวพระราชดำริ มาประยุกต์ใช้ให้เป็นกลไกสร้างความยั่งยืน ให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชน และสามารถเป็นต้นแบบความสำเร็จสามด้าน ได้แก่ ด้านสังคม บ้านเจ๊เหม หมู่ที่สาม ตำบลแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ด้านเศรษฐกิจ บ้านเชิงเขา หมู่ที่สี่ ตำบลปะลุกาสามเมาะ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส และด้านสิ่งแวดล้อม บ้านปีแนมูดอ หมู่ที่สิบ ตำบลบูกิต อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส บ้านเจ๊เหม หมู่ที่สาม ตำบลแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ชุมชนที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักทรงงาน มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ของหมู่บ้าน เพื่อเป็นแหล่งเผยแพร่ความรู้ในด้านการเกษตร การแปรรูปผลิตภัณฑ์ ก่อให้เกิดการเรียนรู้ นำไปสู่การสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน
โรงเรียนชาวนาก็เป็นจุดศูนย์กลางที่ว่าจะให้ชาวบ้านมาเรียนรู้ทางด้านสังคม หรือว่าจะให้ความรู้ทางด้านออมทรัพย์ จุดศูนย์กลางการประชุมของหมู่บ้าน ชาวบ้านทุกคนจะมาเรียนรู้ตรงนี้ครับ ทางด้านของเด็กคือว่ากำพร้าพ่อกับแม่ ก็คือว่าโรงเรียนชาวนาเขาก็รับมาเหมือนกันครับ มาเรียนรู้ทางด้านศาสนาก็มีความรู้ทางด้านการอาชีพก็มีครับ มีการเผยแพร่ทางด้านข่าวสารของสังคมก็มีครับ เป็นจุดศูนย์กลางของการรู้จักต่อยอดเลยครับทำให้คนในหมู่บ้านมีความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันในหมู่บ้านครับ
จากที่พวกเราช่วยกันทำงานในชุมชน การที่พวกเรามามีส่วนร่วมมาทำกิจกรรมที่โรงเรียนชาวนาทำให้หลายๆ คนในชุมชนรู้ได้ว่า การที่พวกเราเนี่ยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของพวกเราเนี่ย พวกเรารู้สึกว่าอยู่ดีกินดี เกิดความมั่นคงทางอาหาร พวกเราหมู่บ้านเจ๊เหมอยากจะสืบสานรักษาต่อยอด แล้วก็นำความรู้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในหมู่บ้าน เพื่อให้ชุมชนของพวกเราเกิดความเข้มแข็งสามัคคีและก็มีความยั่งยืนต่อไปครับ
โรงเรียนชาวนาบ้านเจ๊เหม ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนที่รวบรวมความรู้ด้านต่างๆภายในชุมชน สร้างเป็นฐานเรียนรู้ อาทิ ฐานการเรียนรู้ทำนา ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมัก ฐานการเรียนรู้ผึ้งชันโรง ฐานการเรียนรู้เย็บใบจาก ฐานการเรียนรู้ขนมทองม้วน และฐานการเรียนรู้ปลาส้มเป็นต้น โดยเปิดโอกาสให้คนในชุมชนที่มีความรู้ในด้านต่างๆ ได้เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่คนในชุมชน ตลอดจนบุคคลภายนอก ก่อให้เกิดการรวมกลุ่ม สร้างความรัก ความสามัคคีของคนในชุมชน อีกทั้งวิสาหกิจชุมชนชาเจ๊เหม ที่นำชาพื้นถิ่นมาต่อยอด สู่การสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน โดยกลุ่มสตรีผลิตชาเจ๊เหม นอกจากการส่งเสริมด้านความรู้ ยังส่งเสริมด้านสุขภาพของคนในชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกรือสอ และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านเจ๊เหม เป็นแหล่งเงินทุนของชุมชน ที่เกิดจากการรวมตัวของคนในชุมชน เพื่อระดมเงินออมไว้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บ้านเชิงเขา หมู่ที่สี่ ตำบลปะลุกาสามะ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในชุมชน แบบพหุวัฒนธรรม อีกทั้งส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้าน ทำให้เกิดการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับคนในชุมชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันยินดีบุญเตชะพิทักษ์ พัฒนาการอำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส พูดถึงกือดาจาโปนะคะ ก็มีความหมายว่าเป็นตลาดรวม ซึ่งเป็นพหุวัฒนธรรมระหว่างศาสนาพุทธ และศาสนาอิสลาม เกิดจากความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็เกิดการสร้างความมั่นคงในด้านอาหาร จะทำให้คือมีการแปรรูปที่หลากหลายในพื้นที่นะคะ ก็คือจะทำให้เกิดรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ ราคาสินค้าที่จับต้องได้นี่ตั้งแต่ ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาทนะคะ ตรงนี้ก็สามารถจับต้องได้แล้วก็ สะดวกทั้งคนซื้อและก็ทั้งคนขายนะคะ เรามีสถานที่ท่องเที่ยวในบ้านเชิงเขาของเราเนี่ยนับตั้งแต่วัดเชิงเขานะซึ่งมีหลวงพ่อแดง มีกลุ่มทอผ้าด้วยนะคะอยู่ในวัดเชิงเขาของเรานะคะ และในโอกาสต่อไปเราจะมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างส่วนราชการประชาชนแล้วก็ภาคท้องถิ่นนะคะในการที่จะพัฒนาตรงนี้เพื่อสืบสานรักษาต่อยอด โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะมาปรับใช้ในพื้นที่แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้มีรายได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
จากการที่เราเปิดตลาดกระดาจาโปมา ทำให้เศรษฐกิจภายในหมู่บ้านดีขึ้น รายได้ในครัวเรือนเพิ่มมากขึ้น และชาวบ้านมีความสุขเพิ่มมากขึ้น และพวกเราชาวบ้านเชิงเขาจะสืบสานรักษาต่อยอดแนวพระราชดำริต่อไปครับ
บ้านเชิงเขามีวิถีชีวิตแบบพหุวัฒนธรรม ระหว่างไทยพุทธและมุสลิมได้อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีนำไปสู่การสร้าง กือดาจาโป ตลาดนัดชุมชนที่เกิดจากความต้องการของคนในชุมชนที่ต้องการแหล่งจับจ่ายใช้สอยวัตถุดิบในการประกอบอาหาร อีกทั้งช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในชุมชน ก่อให้เกิดการสร้างรายได้ ทั้งในระดับครัวเรือนและระดับชุมชน แผนในอนาคตบ้านเชิงเขาจะผลักดันกือดาจาโป ตลาดนัดชุมชนแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าจับจ่ายใช้สอย ร่วมกับการดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติที่งดงามภายในตลาด ยกระดับการกระจายรายได้ และสร้างเศรษฐกิจที่มั่นคงให้แก่ชุมชน บ้านปีแนมูดอ หมู่ที่สิบ ตำบลบูกิจ อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส ได้นำองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริ ด้านการบริหารจัดการน้ำ ด้านการเกษตรและการประมง มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในหมู่บ้าน ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ก่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร ส่งผลให้ความเป็นอยู่ของคนในชุมชน มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างมีความสุข การปรับภูมิทัศน์ศาลาทรงงาน เป็นต้นแบบในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมของชุมชนบ้านปีแนมูดอ ที่บูรณาการทั้งด้านการบริหารจัดการน้ำ โดยการผันน้ำทำการเกษตรและการประมง ในด้านการเกษตรได้ดำเนินการปลูกพืชผักสวนครัวบริเวณศาลาทรงงาน และการประมงที่นำพันธุ์ปลามาเพาะเลี้ยงในกระชัง โดยได้ส่งเสริมให้กลุ่มเยาวชน เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ต่อยอดไปสู่การสร้างอาชีพจากเกษตรกรรม รวมไปถึงส่งเสริมให้คนในชุมชนทำการเกษตรแบบผสมผสาน สร้างความมั่นคงทางอาหารระดับครัวเรือน ก่อให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่มีส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์
หลังจากหมู่บ้านปีเนมุดอได้เข้าประกวดหมู่บ้านเก้าต่อสิบปฏิบัติบูชาสืบสานรักษาต่อยอดซึ่งเราได้รางวัลชนะเลิศเราก็ได้ทำโครงการเลี้ยงปลาในกระชังการที่ได้นำกลุ่มเยาวชนเข้ามาอยู่ เป็นส่วนร่วมในการบริหารจัดการพื้นที่สาธารณะเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมรักษาภูมิทัศน์ของศาลาทรงงานให้คงอยู่สวยงามคู่กับบ้านปีเนมูดอในบริเวณศาลาทรงงานนี้จะมีแปลงผักส่วนรวมซึ่งจะมีเยาวชนของเราเป็นกำลังหลักในการดูแลในการพัฒนาซึ่งเป็นการรักษาต่อยอดให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้สำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ให้กับชาวบ้านปีเนมูดอ
บ้านปีเนมูดอเป็นหมู่บ้านพระราชดำรินะคะมีการทำเกษตรกรแบบผสมผสานนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะปลูกต้นยางนะคะแล้วก็จะมีแซมพืชเช่นผักกูดตะไคร้แล้วก็สละนะคะในส่วนของอ่างเก็บน้ำนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำของประชากรในหมู่บ้านปีเนมูดอค่ะซึ่งประชากรก็จะใช้น้ำนี้ในการอุปโภคบริโภคแล้วก็ทำเกษตรในหมู่บ้านนะคะซึ่งก็จะมีท่อลำเลียงไปสู่แปลงเกษตรแล้วก็ครัวเรือนในหมู่บ้านทั้งหมดอะค่ะ
การปรับภูมิทัศน์ศาลาทรงงาน เป็นต้นแบบในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมของชุมชนบ้านปีแนมูดอที่บูรณาการทั้งด้านการบริหารจัดการน้ำโดยการผันน้ำทำการเกษตรและการประมง ในด้านการเกษตร ได้ดำเนินการปลูกพืชผักสวนครัวบริเวณศาลาทรงงาน และการประมงที่นำพันธุ์ปลามาเพาะเลี้ยงในกระชัง โดยได้ส่งเสริมให้กลุ่มเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ต่อยอดไปสู่การสร้างอาชีพจากเกษตรกรรมรวมไปถึงส่งเสริมให้คนในชุมชนทำการเกษตรแบบผสมผสานสร้างความมั่นคงทางอาหารระดับครัวเรือนก่อให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่มีส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ทั้งสามหมู่บ้านถือเป็นหมู่บ้านต้นแบบในโครงการเก้าต่อสิบ ปฏิบัติบูชา สืบสาน รักษา ต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้นำองค์ความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส มาประยุกต์ใช้จนประสบความสำเร็จ เป็นหมู่บ้านต้นแบบในการน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติ เพื่อดำเนินเป็นวิถีชีวิต พัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ชุมชนเข้มแข็ง และขยายผลสำเร็จไปยังหมู่บ้านอื่นต่อไปนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่พระสกนิกรชาวไทย ที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชปณิธานในการสืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการส่งเสริมช่วยเหลือพสกนิกรชาวไทย ให้สามารถดำรงชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการเกษตร สร้างอาชีพให้แก่ประชาชน ส่งผลให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถสร้างงาน สร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวนำมาซึ่งการดำรงชีวิตที่มั่นคง ตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร อย่างยั่งยืนสืบไป